最果てのストーリー抱いてあてもなくさまよい続けて Reaching the new world.
สวัสดีครับอยู่กับผมwafkaitoอีกแล้วนี่รายการ ที่ชื่อว่ารายการ (เสือกในpantip)นะครับวันนี้จะมาเสือกใน pantip เกี่ยวกับเรื่องเกมนะครับ จะกระโดดเล่นหามะเขือพวงอะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งวันนี้ผมมีหัวข้อหนึ่งที่ผมไปเปิดเจอมาเมื่อนานมาแล้วนะครับไม่นานหรอกก็เมื่อวานนี้เองนะครับน่า เกี่ยวกับเรื่อง CSGO นะครับเท่า PB เนี่ยจะเป็นมีแต่คนบอกว่าทำไมมีแต่คนคิดว่า CSGO ดีกว่านะ ประมาณนั้นนะ ก็มีต่อมาว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นทั้ง CSGO และ PB แต่สงสัยว่าทำไมมีแต่คนบอกว่า CSGO นั้นมันดีกว่าแต่ในความคิดของผมนั้นมันดีกว่าตรงไหนวะประมาณนั้นนะครับ สาเหตุที่ผมคิดว่าอย่างนั้นคือหนึ่งนะเสียตังค์ตั้ง300กว่าถึงจะได้เล่นน่ะทั้งที่ PB ก็ ก็ตามความเป็นจริงมันก็เดินช้านะ ใครก็เดินตามหลักของทหารนะไม่ถ้าไม่วิ่งก็มันก็เร็วไง ถ้าวิ่งก็เร็วไง ไม่วิ่งก็ช้า โอเค ชักปืนก็ช้า อ้าว ลองไปแบะลองคุณลองเอาบีบีกันมาชักก็ได้ ไม่ได้ชักเร็วหรอกนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับ ปืนแรงดีดเยอะเหรอ ก็ อันนี้ผมไม่เคยแตะปืนจริงมาก่อน แต่ถ้าเขาที่อยากดูในหนังอะไรมาอย่างนี้ หรือเล่นบีบีกันมาก็ บีบีกันเนี่ยแรงเดือเขาจะบอกว่าแรงดีดมันน้อยกว่านะครับ ซึ่งปืนกลจริงน่าจะแรงดีดเยอะมาก เพราะปืนแม่งหนัก 5 กิโลนะ ถ้าดีก็จะเจ็บ เช่นอาทิเช่น shotgun นะครับ ที่จะมีคลิปหลายๆคลิปที่ไปหาดูได้ ที่แบบเขาลองเล่นยิงกันปล้างแม่งเด้งเข้าหน้านั่นแหละครับ สำหรับผมคิดว่า PB งั้นเหรอ คิดหนัก โอเคนะตากความที่ผมไปเสือกมานะ ผมคิดว่า PB นะมีความที่มันจะ over แบบ ค่อนข้างที่จะเป็น super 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 people นะครับ ก็คือมันเป็นยอดมนุษย์ไปเลยนะแม่งชักปืนเร็วยิงก็วิ่งเร็วนะครับ โอเค ข้อที่4แล้วได้ปะ เธอไปก็ได้แต่ skin ทำไมเขาให้ skin ก็ เรื่องของเขาครับ มันไม่ต้องการความโหดนะไอ้หนูจำไว้ครับ ถึงคุณจะ มีวุฒิภาวะแล้วหรือยังก็ช่างมันบะไลกูไม่สนนะครับ เพราะว่า นะลองคิดสภาพดูสมมติเราสร้าง skin อ่ะ ก็คือแค่ skin อ่ะสวยๆงามๆเว้ย ไม่มี damage อะไรเพิ่มขึ้นมาหรอกโอเค you know ถ้ามีเพิ่มมา มันเกมนี้ต้องใช้ความสามารถเล่นครับผม ถ้าคุณจะหวังเพิ่ม เติมเยอะๆก็แนะนำครับ PB ดีสุดกำลังมันนะครับ โอเคเรื่องโปรมองทะลุกันเหรอ โอเคมาต่อแล้วเมื่อกี้หลังจากผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับ โอเคปืนพกงั้นเหรอ ข้อ7นี้ ผมยังไม่รู้เลย OP คืออะไร ประเด็นเลยจะสังเกตแป๊บ OP คืออะไรวะ โอเคเดี๋ยวลองค้นแป๊บ OP คืออะไรวะ OP กันนะ ไม่รู้มันคืออะไรอยากรู้เหมือนกัน OP กัน OP กัน OP กัน คืออะไรวะ ไปช่างมันละกันนะงั้นตัดเข้าไปก็ เพราะว่ามันไม่ได้แรงเลยนะ พกมันก็ไม่ได้แรงข้อเสียก็มีเยอะแยะสมมติลูกโม่อย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะแรงนะ2นัดอาจจะตายแต่ยิงโคตรช้าเลยประมาณ ราวๆ2วิ นะนี่คือความคิดของกรูนั่นเองครับส่วนตัวนะครับส่วนตัวลืมบอกไปผมใช้ความคิดส่วนตัวล้วนๆนะครับ ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดนะครับเพราะกูก็เล่นทั้งสองฝ่ายนั่นแหละโอเค ซึ่งข้อ8นี้ ตอบยังไงดีวะ งั้นตอบด้วยความจังไรแมนของเราเลยก็คือว่ามึงไม่หยิบมามึงโง่เองครับโอเค เข้าใจตรงกันนะครับโอเคแล้วก็มีคอมเมนต์อันมากมายที่มาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมีคนตอบไว้โดนใจก็1 EA คนนี้ครับนี่เลย กรุณามาอ่านเองครับถ้าให้ผมอ่านแม่งไม่ต่ำกว่า 2-3 ชั่วโมงแน่เพราะกูเพิ่งตกไทยมานะครับ ก็จะกระโหลกนี้ทำไมวะช่างมันแล้วกันนะเฮ้ย โอเคงั้นอ่านดีกว่า ข้อที่1นะครับเขามาตอบว่า นี่ไม่ใช่ข้อเสียนะครับ มันเป็นการกรองคุณภาพของผู้เล่นอย่างหนึ่งโอเคต้องทำจริงดีๆไว้ข้อที่2นะครับเดินก็ช้าวิ่งก็ช้าอีก คนธรรมดาน่ะ คนธรรมดาครับไม่ใช่เกมยอดมนุษย์นะครับ ข้อ3เคยยิงปืนจริงไหมครับอันนี้กูไม่เคยลองนะครับ ลองเก็บเงินแล้วไปซื้อของจีนก่อนแล้วค่อยมาพูดว่าอันไหนมันเกินความเป็นจริงไม่ใช่อูซี่น่าจะเป็นปืนครู่นะครับที่ผมว่ามันแยกมายิงปรับตรงโคตร เป็นปืนที่โคตรชอบเลย เติมไปก็ได้แต่ skin บีไปเลยข้อมันแล้วกันนะข้อ4ก็คือนั่นก็ไม่ใช่ข้อเสียอีกครับมีการสร้างความเสมอภาคเทพทูไม่มีก็อันนี้ให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่เทพทูครับมันเป็นการพนัน นะ ให้เข้าใจอย่างนี้ดีกว่า ข้อที่5นะครับเขามาตอบว่า คุณต้องแยก คุณต้องแยกได้2มันแยกได้2 quest มีทั้ง quest โอ้ยแม่ง quest มองทะลุจริงและที่มัน หรือคุณออกไปให้โดนยิงโง่ๆนะครับ อะไรวะเนี่ย ถ้าคุณเล่น CSGO โปรมัน โปรกันในระดับหนึ่งแต่การคาดเดาว่าหันมานั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแถม CSGO เป็นของ Steam แบนก็เท่ากับซื้อใหม่โอเค ส่วน PB นั่นแบนกูก็สมัครใหม่ชิวๆอีโอเค ข้อที่6 bolt action นี่คือแบบ น่าจะเป็นแบบยิงปั้งปลังปลังไม่ใช่ automatic ก็ automatic ก็ปนกลนะที่มันสาดปรับเงี้ยนะ ที่ผมว่านะ ข้อ7 OP ตรงไหนวันนี้ผมไม่รู้จักน่าจะเป็นคำว่าโกงมาก วัดกันด้วยขนาดของลูกสูงมันก็ยังไม่แปลนะ กระสุนทะลวงแรงทะลวงของแทงแรงทะลวงปืนก็ต่างนะ ลองเอาปืนมาไปศึกษาสเปคดูแล้วกันนะ ซึ่ง dev map ก็อารมณ์เสียนี่มันคีย์แพทตีดีว่า แล้ว PB เจอคนเทพๆมาคุณไม่อารมณ์เสียหรือโอเค ซึ่งการที่เรามาเสือกเรื่องนี้แล้วเขามาดูคลิปนี้กลัวจะโดนด่าก็เป็นได้แต่ก็ช่างมันละกันนะด้วยความที่เรามีความหน้าด้านค่อนข้างสูง โอเคจบคลิปแม่งเลย บ๊ายบายครับ บายบาย